พันตำรวจเอกสมเกษมจารักษ์ผู้กำกับสภ.เมืองอุตรดิตถ์เปิดการฝึกอบรมทบทวนยุทธวิธีตำรวจและศิลปะป้องกันตัวบริเวณลานด้านหน้าสภ.เมืองอุตรดิตถ์ทั้งนี้ภายหลังเกิดเหตุคนร้ายวัย 14 ปีก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงกลางห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเมื่อ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 รายและมีผู้บาดเจ็บ 5 รายทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกลับมาทบทวนยุทธวิธีและเทคนิคในการเข้าประชิดตัวคนร้ายในลักษณะต่างๆโดยผู้กำกับสภ.เมืองอุตรดิตถ์กล่าวว่าปัจจุบันประเทศไทยมีเหตุการณ์ความรุนแรงจากการกราดยิงในพื้นที่สาธารณะในหลายพื้นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงต้องสร้างความคุ้มกันในการรับมือรวมถึงการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้กับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจที่จะต้องมีการฝึกอบรมด้านกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องการฝึกยุทธวิธีการฝึกทบทวนการเข้าระงับเหตุการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์กราดยิงเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพลดโอกาสสร้างความสูญเสียมากที่สุด อย่างไรก็ตามหากประชาชนพบเห็นหรืออยู่ในเหตุการณ์หรือเหตุการณ์ที่มีการใช้อาวุธปืนต่างๆสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางเข้าไประงับเหตุได้หรือสามารถโทรศัพท์แจ้งเหตุที่หมายเลข 191 จะต้องมั่นใจว่าในขณะที่ทำการโทรนั้นตนเองอยู่นอกระยะการมองเห็นหรือการได้ยินของคนร้าย นาคาคาดดำรายงาน